สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มื้อนี้ นอกสถานที่เนาะค่ะเนาะ พามิ่งมา ไม่นี่อยู่บ้านพี่แก้วตาเด้นี่ มาอั่นโรงเรียนพิเศษนำหมู่เพิ่น เรียนพิเศษ หมู่พี่ดาวเพิ่น อยู่ในโครงการของอั่น อบจ.เพิ่น เพิ่นให้มาอยู่นี่ก็เลยพากันมา มิ่งกับแม่ก็นำมาคือกันเนาะค่ะเนาะ มาออนไลน์ มีกล้วย มีอ้อย มีหญ้านะคะ เบิ่งมิ่งเพิ่นมาอยู่อั่นบ้านแก้วตาเพิ่นสิเป็นจั่งใดนี่ เป็นจั่งใดมิ่ง ม่วนบ่ครับได้มาอยู่บ้านพี่แก้วตานี่ฮะ ไปโรงเรียนก็อยู่ใกล้กันล่ะค่ะ อยู่หลังห้อง มิ่งกับ มิ่งกับพี่แก้วตา อยู่หลังห้องคือกัน มาอยู่นี่ก็ม่วนอยู่ พบคนเพื่อนฝูงมากมายนะคะ พวกควานช้างพวก พวกแม่ช้างพวกเล่าชาวช้างก็มาอยู่ด้วยกัน มาร่วมกันค่ะ มา ออนไลน์ มีกล้วย มีอ้อย มิ่งก็มาอยู่กับแม่อยู่บ้านพี่แก้วตา พี่แก้วตาก็ไปผูกอยู่พะเนียด มิ่งบอกว่าขอบคุณครับ ขอบคุณพี่แก้วตานะครับ ที่ให้ผมมาอยู่ด้วยนะครับ ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มิ่งได้มาอยู่นี่ครับ ได้ย่างออกมาเล่นได้มาออกนอกสถานที่ ถ้าตอนบ่ายๆของไม่หมดก็จะกลับไปบ้านพี่ดาว จะไป ไปอยู่บ้านพี่ดาวเนาะค่ะเนาะ เบิ่งมิ่งเพิ่นนิ่งเลย แม่กับมิ่งนิ่งยืนไปคนละทาง โอ้น่ะ มาอยู่บ้านพี่แก้วตา ขอบคุณครับพี่แก้วตาครับ พี่แก้วตาไปอยู่พะเนียด มิ่งก็ได้อยู่นี่ มาอยู่นี่ก็ กะม่วนอยู่เนาะค่ะเนาะ มีเพื่อนฝูงมากมาย มีเพื่อนๆผ่านไปผ่านมา ผ่านไปผ่านมาเนาะค่ะ หลายทางคุณกับพี่แก้วตาพวกพี่นก พวกพ่อควานแม่ควานกับย่าง เอาอาหารให้เดอะแก๊งให้ น้องๆช้างนะคะ เอามานำกันค่ะ มาทุกตัว เขามีที่ผูกแต่ว่ามิ่งกับแม่มาขอผูกบ้านพี่แก้วตามาอยู่กับพี่แก้วตา เดี๋ยวก็อยู่ใกล้ๆนี่ค่ะ เดี๋ยวคุณตาก็เดินไปเดินมา เอา หญ้ามาให้พี่มิ่งกับแม่พุ่นแม่พุ่นก็ยืนหอบอยู่พุ่น โอ้แดด มื้อนี้คือแดดแห้งแท้ว่าบ่แดดแต่เช้าบัดสวยมาแล้วแดดเนาะ <laughs> ขออยู่บ้านพี่แก้วตาเนาะพุ่นอ่ะ เอาปะปะเนี่ย เจ้าแก้ให้มิ่งแน่พ่อเอ้ย นั่นเห็นบ่มิ่ง <laughs> เอา เอาเออ เปลี่ยนสถานที่มิ่งเพิ่นติ้งตื่นเต้นอยู่ค่ะ มิ่งเพิ่นยืนหลับตามุยๆอยู่นี่ถือกลมถือกนี่เนาะ ลมดีเนาะเย็นสบายดีนะผมสิหลับแล้วนี่มิ่ง ลมเย็นดีครับ ผู้ใดเนาะพี่ดอยพ่อดอยบ่ อันนี้พ่อดอย แล้วก็ อีกเชือกหนึ่ง นั่นซื้ออย่างน้อนี่เนาะ ของพ่อพ่อรุนเหมือนกันนะคะนี่ของพ่อรุนคือกันมีแต่ช้างง่ายแต่ พ่อพันธุ์ชั้นเลิศเลยค่ะมีเป็นงาเลยนะครับลูกออกมาก็หมก พวกพี่ดาวพี่เลิศรักแล้วก็หลายตัวนะคะ มิ่งก็มาขออยู่น้ำเพิ่นอยู่นี่ล่ะ โอ้ยืนหลับตาอีหลี <laughs> ยืนหลับยืนหลับอ่ะนายยืนหลับเลยอ่ะนาย นายน้อยยืนหลับเลยนายน้อย นั่นอุ้ยตาแดงอยากนอนง่วงแห้ง ง่วงครับง่วง ผมง่วงครับ นั่น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ เอฟ ซี ครับ มีหญ้ามีอ้วกล้วยมีอ้อยให้ผมกินเนาะครับเนาะปุ่นโอ้ยกินจนว่า ผมเป็นแหนมตุ้มเลยครับ อ้วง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 แหนมตุ่มหนึ่งแหนมตุ่มสองอยู่บ้าน ผู้จัดการอยู่บ้าน <laughs> มิ่งบอกว่าทำไมพี่ดิวไม่มาเลยวันนี้ครับ พี่ดิวก็อยู่บ้านทำเรียนเนาะค่ะเรียนออนไลน์สอบละมั้ง พี่ดิวก็สอบบ่ได้มาเนาะค่ะย่านเฮ็ดข้อสอบบ่ทันได้อยู่บ้านสอบบุยบุยย่างโชว์เลยผมผมผมเดินโชว์เลยนะครับ โอ้ยมิ่งมาอยู่นี่คือสิม่วนเนาะมิ่งเนาะเบิ่งถ่ายไปแล้วงามพะเนียดเพิ่นแล้วก็ นี่หอคอยเขาเรียกอะไรเนี่ย หอดูดาวบ่สวยค่ะสวยแม่ เอฟ ซี ท่านใดเปิด เปิดแล้วถ้าเปิด เพิ่นเปิดแสดงเพิ่นยังกะ มาได้เด้อค่ะเด้อ มาเที่ยวเบิ่งน้องๆช้าง มาดูวิถีชาวช้างเขาอยู่กันยังไงนะคะ มาได้ค่ะ มาได้เพิ่นเปิดให้มาแล้ว นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ขอให้แม่ เอฟ ซี มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนานะคะ มีธุรกิจมีอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ร่ำรวยด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ คลิปนี้สวัสดีค่ะ